สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอมาให้เพื่อนๆดูกันหนึ่งตัวนะครับ เป็นการ์ดจอที่เป็นการ์ดจอไหม้นะครับ ก็คือ ไหม้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็คือไหม้เป็นแบบนี้เลย ก็คือเป็นการ์ดจอที่เปิดไม่ติดนะครับ จากที่เราเช็ควงจรทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่เราถ่ายรูปเก็บไว้แล้วมาทำการ มาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ คือเราไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ต้นนะครับ พอดีมันมีงานค่อนข้างจะหลายช่วงนะครับ ก็เลยคิดว่าถ่ายแบบนี้แล้วค่อย มาสรุปทีเดียวแล้วก็อธิบายไปด้วยแล้วกันนะครับ มันจะได้ดูแล้ว ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเวลาซ่อมไปพูดไปมันไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ บางครั้งมันมีละงานเข้าหรืออะไรหลายๆอย่างครับ มันจะติดๆขัดๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอของตัว ZOTAC GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ เป็นการ์ดจอที่เปิดไม่ติดนะครับ รอยไหม้ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จากที่เราเช็ควงจรภายในอันนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์จาก pin จาก power supply นะครับ ก็คือมันจะเป็นควบคุมมาจากชุด สาม ชุดนี้นะครับ ก็คือจากที่เราไล่วงจรนะครับ ก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม นี้นะครับ สาม ชุดนี้จะเป็น สิบสอง โวลต์ด้าน แปด pin นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับก็คือชุดนี้ก็ประมาณมาจาก สิบสอง โวลต์ด้านสล็อตนะครับ โอเค เราก็จะไปดูบอร์ด ที่มันไหม้นะครับ เราได้ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับผม โอเค มันไม่เลื่อนนะครับ แป๊บเปิดภาพต่อไปแล้วกัน โอเค อันนี้ก็เป็นภาพที่เราได้ซูมเข้ามานะครับ อันนี้เราถ่ายใกล้ๆนะครับ ลักษณะไหม้มันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเราเนื่องจากว่าเราได้เช็ควงจรภายในแล้วนะครับ ว่ามันไม่มีการช็อตข้างในนะครับ แต่มันเป็นการช็อตจากภายนอกนะครับ ก็คือมาจากน่าจะมาจาก power supply หรือว่ามาจากตัวอุปกรณ์นั่นเองเราก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่ชุดทั้งสองแถบนี้คือชุดนี้นะครับ ชุด สิบสอง โวลต์ที่มาจาก pin เนี่ยก็คือลงกาวนะครับ ฝั่งนี้ก็ลงกาวนะครับ คือวัดทั้งสองฝั่งนี่คือลงกาวทั้งคู่นะครับ เราก็เลยทำการ ยกตัวที่มันไหม้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็เคลียร์มันออกให้หมดนะครับ เพื่อว่าเราจะได้ตัดลายวงจรไปว่าเราจะทำฝั่งไหนก่อนครับ ซึ่งเราก็ พอเราตัดเอาอะไรตัวที่คิดว่ามันไหม้มันช็อตออกหมดแล้วนะครับ เราก็เลยทำการใช้หินเจียเจียนะครับ ตอนนี้จากที่เราเจียนะครับ คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือมันยังช็อตอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกพวกโครงหินเจียโดยใช้หินเจียนะครับ เราก็ต้องเจียให้มันเป็นชั้นๆชั้นๆแบบนี้นะครับ เพื่อว่ามันมีชั้น layer ประมาณ ห้าหก ชั้นนะครับ ประมาณนั้นเนาะ จะมากกว่านั้นก็ต้องไปศึกษาเอาแล้วกันนะครับ อ่า หลังจากเราเคลียร์วงจรไปเรียบร้อยนะครับ คือเจียเจียจนเราวัดใจเราวัดในลายวงจรเนี่ยไม่มีช็อตแล้วนะครับ เราก็ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราเจียเรียบร้อยเลย ถ้าเกิดเจียได้เห็นไหมครับ เราจะแบ่งโซนเลย แบ่งทั้งซ้ายขวาเลยครับเนี่ย อันนี้จะเป็น สิบสอง โวลต์ที่อยู่ในบอร์ดนะครับ แถบเนี่ยครับ สิบสอง โวลต์ที่อยู่ในบอร์ด ส่วนแถบนี้ก็มาจาก แปด pin นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ เขาเรียกว่าแบ่งช่วงชัดเจนเลยนะครับ แต่ตอนที่เราทำไปเราเคลียร์วงจรข้างในหมดแล้วนะครับ แต่มันมีปัญหาคือ สิบสอง โวลต์จาก แปด pin เนี่ยตรงนี้ครับ มันก็ยังช็อตอยู่เราก็เลยต้องมาเคลียร์เคลียร์มันด้วยนะครับ อันนี้เราอันนี้เราเคลียร์หมดแล้วแต่เรายังไม่ได้เคลียร์ภายใน แสดงว่ารูปถ้ายังมีรูปนี้อยู่นะครับ แสดงว่าผมยังยังเคลียร์ข้างในไม่หมด อันนี้เราเจียเป็นชั้น layer นะครับ อันนี้มีกี่ layer ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่ layer เนาะ ไม่น่ามีมากกว่านี้นะครับ น่าจะมีประมาณนี้สามชั้นเนาะ หนึ่ง สอง สาม ที่เห็นเห็นกันอยู่เลยนะครับ โอเค ถ้ามาภาพนี้แล้วนะครับ ภาพนี้ก็คือ ภาพนี้ก็คือนะครับ ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็คือประมาณว่าเราพอเราเคลียร์จากภายในเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พอเราเคลียร์ภายในเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเสียบ สิบสอง โวลต์จาก แปด pin แต่ก็ดันเจอปัญหาคือ สิบสอง จาก แปด pin เนี่ยมันช็อตนะครับ คือมันช็อตจากรูปนี้ ถ้าเราย้อนไปดูรูปนะครับ เราย้อนไปดูรูปเนี่ยครับ มันจะมีรอยไหม้อยู่ครับ เห็นรอยไหม้ไหมอันนี้คือรอยไหม้นะครับ รอยไหม้เลย เนี่ย อันนี้คือรอยไหม้นะครับ เราก็ทำการเคลียร์มันออกไปให้เรียบร้อยนะครับ อ่า พอตอนเนี้ยเรา เราก็ อันเนี้ยเราเกียร์สองฝั่งพูดวนเนาะ โอเค ก็พอไอ้นี่ที่ อันนี้เป็นลวดที่เราลองต่อลายวงจรนะครับ เพราะว่าที่เราทำแบบนี้สาเหตุมันมาจากนี่นะครับ ก็คือเราไปตัดลายวงจรมันออกหมดแล้วนะครับ เราตัดมันเกลี้ยงแล้ว แล้วมันก็เลยไม่มีไฟข้ามฝั่งมาทางอีกแถบนึงนะครับ มันจำเป็น มันจำเป็นจะต้องต่อแบบนี้นะครับ เพื่อทำการทดลองว่า ไฟมันเข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเหมือนที่เราบอกไว้นะครับ โซนนี้นะครับ มันจะเป็น สิบสอง โวลต์ด้านล่างนะครับ ส่วนโซนนี้มันก็จะเป็น สิบสอง โวลต์จาก จาก แปด พินจาก power supply นะครับ ความจริงเราไม่ต้องมาต่อตรงนี้ได้นะครับ เราไม่ต้องต่อตรงนี้ก็ได้ เราต่อตรงนี้เลยก็ได้นะครับ สิบสอง โวลต์ด้านนี้ ซึ่งตัวตอนนี้ที่เราได้แก้ไขไปแล้ว เราเราทำการมาต่อจาก สิบสอง โวลต์แล้วมาจ้ำตรง C filter ตรงนี้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว แต่ในรูปนี้เราแค่ลองเฉยๆนะครับ โอเค แต่มันก็มีปัญหานะครับ พอเราต่อเข้าไปแล้วนะครับ ก็คือไฟชุด จี พี ยู ไม่ออกนะครับ เราก็ต้องทำการทำไฟชุด จี พี ยู ให้ออกนะครับ ก็คือทำการแก้ไข อ่า อันนี้เราเป็นภาพที่เราทำการต่อให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิป คลิปวิดีโอเลยนะครับ คือเราจะทำการวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าลักษณะของ ตัว ไฟชุดไหนมันออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ อันนี้เราก็ทำการวัดให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ ศูนย์จุดแปด โวลต์นี่ก็คือจะเป็นไฟของชุด จี พี ยู นะครับ ก็คือตอนนี้เราทำไฟออกแล้วอ่าแต่มันมีติดปัญหาคือตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟประมาณ หนึ่งจุดสาม โวลต์ของชุดแรมนะครับ คือไฟแรมมันไม่ออกนะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมาทำไฟแรมให้ออกให้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ไฟชุด จี พี ยู เนี่ยออกหมดละ แต่ไฟแรมมันไม่ออกนะครับ ตอนนี้ที่เราวัดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่เรามาต่อๆกัน อ่า อันนี้ที่เราพลิกแถบมาก็เพื่อว่าเราก็จะมาวัดไฟน่าจะผมน่าจะมาวัดไฟอีกฝั่งนะครับ ไฟอีกฝั่งก็คือไฟสองหม้อแปลงนี้นะครับสองหม้อแปลงนี้มันก็จะมีไฟ ไฟหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับ อันนี้เป็นไฟหนึ่งโวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวัดให้ดูมั้งครับ วัดหรือเปล่าน่าจะวัดนะครับถ้าจำไม่ผิดอ่าเราวัดให้ดูละ ตอนนี้กำลังวัดแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์ แล้วก็เป็นไฟของตัวไบออสด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ หนึ่ง โวลต์นะครับ อันนี้จิ้มไม่ดีนะครับ ก็พยายามกำลังจะจิ้มใหม่นะครับ เพราะว่า จิ้มไม่สนิทนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็พยายามอ้าเห็นนะครับ จิ้มติดละ ก็เป็นไฟ หนึ่ง โวลต์นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องทำให้ให้ไฟแรมออกให้ได้นะครับ ถ้าไฟแรมไม่ออกมันก็จะไม่ครบวงจรนะนี่ก็คือจะเป็นวงจรที่เราเคลียร์ไปละมันไหม้นะครับไอ้ส่วนที่เป็นสีขาด้านบนเนี่ยก็คือเป็นเนี่ยตรงนี้ครับ เป็นชุดของ พัดลมนะครับ ของมอเตอร์พัดลมก็คือ fan sink ของ sink ระบายความร้อนนั่นเองอ่าตอนนี้ก็เป็น ชุด ไอ ซี ตัวของ ตัวของไอ้นี่นะครับของของ ไอ ซี แรมนะครับ ก็คือชุดนี้เลย ชุดนี้เลย ก็เราก็น่าจะเปลี่ยน ไอ ซี นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเอา ไอ ซี มาลองเปลี่ยนดู เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ใช้ไหม ดีถ่ายคลิปไว้หลายช่วงนะครับ เรามาต่อๆกัน นี่นะครับ โอเค นี่นะครับ ก็คือเป็น ไอ ซี ที่ผมได้ทำการเตรียมไว้นะครับ ก็คือเราก็จะทำการ เปลี่ยนกัน มือแตกหมดเลยเนี่ย นี้เราก็เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้เป็นวงจรของ ไอ ซี ชุดไฟของแรมนะครับ เป็นไฟชุด หนึ่งจุดสาม โวลต์นะครับ เราก็กำลังพยายามจะทำการเปลี่ยนอยู่นะครับ รู้สึกว่าตอนที่ทำนี้มือจะค่อนข้างสั่นๆเลยครับ ขาดกาแฟหรือเปล่านะ <laughs> กาแฟก็กินไปนะครับ แต่มือมันสั่นๆนะครับ ทำงานพวกแบบนี้นะครับ ถ้ามือสั่นนี่จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้ ทำให้เราทำงานได้ยากขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังจะยกเหรียญให้นะครับ อันนี้วางขาตั้งกล้องไว้นะครับ มือก็อาจจะบังเพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนี้มากมายนะครับ เราจะโฟกัสว่าเราทำได้ประมาณไหนนะครับ แล้วมันจะรอดหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังทำความสะอาดการ์ดจออยู่นะครับ โอเค หลังจากเราทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้มาทำการวัดไฟกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อว่าจะดูว่าไฟมันออกครบหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการเทสก่อน ว่า มันจะรอดหรือเปล่านะครับ รอดหรือเปล่า โอเค ก็ลองจับชิปดูนะครับว่า ชิปมันมีความร้อนหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีความร้อนหรือเปล่าก็เพราะว่าเวลาเราเสียบไปแล้วนะครับ มันไม่มี status ทาง คอมพิวเตอร์เราติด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 เลยนะครับ ว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ ผมก็เลยลองใช้นิ้วจับดูนะครับ ว่ามันติดหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ผมก็น่าจะทำการ น่าจะต้องทำการวัดไฟให้ดูเนี่ยแหละครับ แต่ ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่อยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายไปพูดไปนะครับ เราถ่ายถ่ายแล้วก็มาต่อแล้วก็ ค่อยมาพากทีเดียวนะครับ ว่าเราได้ทำอะไรไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็น่าจะกำลังจะพยายาม พยายามวัดไฟให้ดูนะครับ ว่าไฟออกไหมอะไรอย่างนี้นะครับ อ่านี่ไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์ก็ยังออกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอ่าตอนนี้ก็มาวัดที่หนึ่งโวลต์ว่าอ่ายังออกเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีไฟชุดไหนหายไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ผมก็น่าจะทำการวัดอีกแถบให้ดูนะครับ ว่าไฟชุดแรมผมออกหรือเปล่า โอเคตอนนี้ผมก็กำลัง อันนี้สายไฟระยงระยางอย่าไป อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เราแค่ลองต่อเฉยๆนะครับ เพื่อคล่อมลายนะครับ จริงต่อใกล้ๆก็ได้นะครับ ต่อให้ใกล้ๆกับ C นั่นแหละครับ ไม่ต้องมาต่อยาวขนาดนี้ อันนี้เราแค่ลองเล่นๆนะครับ โอเคนะครับ ไฟ ศูนย์จุดแปด ออกก็คือเป็นไฟของชุดตัว จี พี ยู นะครับ แล้วเราก็จะมาวัดไฟ ของตัวแรมผมวัดไปยังไม่ได้ดู ไม่เป็นไรนะครับ ความจริงไฟชุดแรมเมื่อกี้ถ้าวัดได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์ไม่ใช่นะครับ ความจริงมันต้องได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม โวลต์ภาพถึงจะออกครับ ถ้าไฟเกินในภาพไม่ออกนะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะติดปัญหาอยู่นะครับ คือมันจะเป็นอาการเหมือนเปิดติดภาพไม่ออกนะครับ เพราะว่าไฟมันออก หนึ่งจุดห้า โวลต์นะ พอหลังจากที่เราซ่อมไปเนี่ย พอไฟมันออกไปถึง หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ก็คือภาพไม่ออกนั่นเอง วันนี้เราพยายามถ่ายอะไรให้ดูเนี่ย เออ ถ่ายว่า อะไรไม่ดูนะครับ จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็คงจะพยายามซูม ซูมให้ดูอะไรสักอย่างเนาะเออทำไม่ได้นะ ก็คงประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลายวงจรที่ไหม้ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะเป็นเหมือนว่าผมยังทำภาพไม่ออกนะครับเขาเรียกว่ามันไม่มีภาพนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าได้ต่อสายแบบนี้แสดงว่าผมได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อว่าครั้งก่อนที่ให้ดูภาพนี่คือมันภาพไม่ออกนะครับ ผมเลยถ่ายให้ดูประมาณนั้นเนาะ แต่ตอนนี้พอเราทำไฟชุดนี้ได้ หนึ่งจุดสาม โวลต์นะครับ ภาพมันก็จะมาตามในคลิปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโวลต์มันขึ้น หนึ่งจุดห้า นะครับ ไฟมันไม่ออกนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็งานตัวนี้ก็ยังไม่สำเร็จดีนะครับ ก็ยังมีติดปัญหาอยู่ไฟมันยัง drop หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า อยู่นะครับ แต่ก็เอามาเป็นแนวทางการซ่อมประมาณนี้ อันนี้เราก็น่าจะลองซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันยังติดอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค ก็ถ้าถ่ายให้ดูอย่างนี้แสดงว่าก็ยังติดอยู่นะครับ ยังติดอยู่ อันนี้มาต่อที่เมนบอร์ดเลยนะครับ เพื่อว่าเราอ๋อพี่อ๋อรูปแรกเรา test ใน riser นะครับ อันนี้เรามาใส่ไว้ที่เมนบอร์ดเลยการ์ดจอของเราก็ยังติดอยู่ โอเค ตามในคลิปก็ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่งานมันก็ไม่ได้เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็คือการ์ดจอตัวนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่เรียบร้อย เพราะว่า มันมันมีเหมือนที่เมื่อกี้ผมพูดไปนะครับ มันมีช่วงที่ไฟสวิงอยู่นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ หนึ่งจุดสาม โวลต์นะครับ มันก็เลยทำให้ภาพมันออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ มันก็คืองานยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอย่างในคลิปนี้เรายังไม่ทำเราก็ยังไม่ได้ทำการแก้สายไฟนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราได้ตัดสายไฟตัวนี้ออกแล้วนะครับ เราได้มาจ้ำจากตรงนี้ครับ จากในรูปเนี่ยครับ เราจ้ำจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือใกล้ๆเลยไม่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็คือเราจ้ำแบบ เราจ้ำไปเรียบร้อยแล้วล่ะตอนนี้ แต่ ติดปัญหาอย่างเดียวครับ คือภาพมันออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางการซ่อมบอร์ดไหมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้ เพราะว่า มันไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือว่าทำได้ก็ถือว่าไป แต่มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังมีช่วงที่ภาพมันไม่ออกอยู่นะครับ อันนี้ไม่ อันนี้เราเคลียร์แล้วเรียบร้อย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอแก่การรีวิวการซ่อมการ์ดจอที่เป็นเมนบอร์ดไหม้แค่นี้แล้วกันนะครับ เป็นของการ์ดจอ ZOTAC จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิกนะครับ โอเคก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ